พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้มีทั้งโอปอพารวยปอพารวยปออีไตเบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยนะครับผมครับวันหลังจากที่เราได้แนวทางนะครับได้แนวทางของพระธุดงค์พิจิตรไป
ค่ะ
ที่เมื่อวานเมื่อวานก่อนเนาะคือเราเราได้ไปคืออะไรนะสัญลักษณ์อะไรตัวตัวไหนนะ
ใช่ค่ะ อ๋อ สอเสือ สอเสือนอหนูค่ะ
สอเสือสอเสือนอหนูนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็จะเป็นชุดเน้นนะครับของพระธุดงค์นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะฮะที่ที่ยังไม่รู้นะฮะว่าพระธุดงค์พิจิตรเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแม่นขนาดไหนนะฮะเอาเดี๋ยวถามเจ๊โหน่งดีกว่านะครับบางที
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เอาเจ๊โหน่งเป็นยังไงครับท่านแม่นไหมเจ๊
ประวัติเนาะ
เออ
สามงวดติด สามตัวตรงค่ะ งวดที่สามนี่คือเจ้ามือหนีเนาะ
โอ้
ใช่ค่ะ พระธุดงค์พิจิตร
เจ้ามือหนีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หนีเลย ไม่จ่าย
ก็คือว่าดังสุดในย่านนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแต่ท่านจะให้มานี่เป็นปริศนา
เป็นปริศนาค่ะ เป็นตัวอักษรนะคะ
ครับ
แบบที่เราได้มาให้เนาะ
แต่เราต้องแปลเอา
ใช่ค่ะ
อืมเป็นปริศนางวดนี้ให้มาปริศนาตัวไหนนะ
สอเสือ สอเสือ นอหนูค่ะ
สอเสือสอเสือนอหนูนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้อง เอฟ ซี ก็ต้องลองไปแปลดู
ค่ะ
เนาะแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาย้ำกันว่า
ค่ะมี
จะเป็นตัวไหนเนาะเจ๊โหน่งเนาะ
มีเน้นเน้นให้ค่ะ
อืมจะเน้นให้เลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนก่อนจะไปฟังเนาะก็คือว่าเจ๊โหน่งอยากจะเล่าให้ฟังอยู่นะฮะว่า
ค่ะ
ฝันยังไงครับฝันแบบไหนเจ๊
ความฝันนะคะ
ครับ
เอ่อ กลับจากลานธรรมมาขอให้มาเข้าฝันค่ะ ขอปู่ค่ะ
ครับ อืม
อ่า ให้มาเข้าฝันให้บอกเนาะ อยากถูกหวย
ครับ
ตกดึกมาฝันว่าตัวเองนี่น้ำกำลังท่วมค่ะ ก็เลยขึ้นหกล้อไปกับเพื่อน แต่เราไม่ขึ้น เราเห็นละว่ามัน มันมาสองคนบนรถ เราเลยไม่ขึ้น เราก็คิดว่ามันจะขับไปตรงๆ มันขับขึ้นเหาะบนฟ้าเลยค่ะ
ครับผม
แต่หกล้อน่ะ มองไกลๆ วนกลับมาอีกทีก็เป็นรถหกล้อเรา แต่ถ้าฝันเห็นรถหกล้อของเรานี่คือออกเลขทะเบียนค่ะ เลขทะเบียนก็คือ
เลขเลขทะเบียนอะไรนะครับ
แปดศูนย์ห้าศูนย์สามสามค่ะ
อืมแปดศูนย์ห้าศูนย์สามสาม
ใช่ เคยออกสามตัวตรงไปครั้งหนึ่งนะคะ ห้าศูนย์สาม อ่าถ้าเราฝันเห็นเนาะ
แล้วมัน มันมันตรงกับปู่ที่ให้มาไหม
ปู่ให้มานี่จะมีเลขเบิ้ล สอสอ
อืม
ได้สามสาม
โอ
ศูนย์สามก็ได้
้ สามสามศูนย์สามก็ได้
ใช่ค่ะ
อืมใจขึ้นเลยทีนี้
<laughs> ค่ะ
เออแต่เราต้องไปจับเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่แอบซื้อไว้แล้วค่ะ
อืม
<laughs> แอบซื้อไว้แล้วค่ะ
เลขวัตถุดงนี่นะ
ใช่ค่ะ
ตัวไหนเจ๊โหน่งซื้อแอบซื้อตัวไหนอักเอาเนี่ย
อักเอานี่โตมักแม่นบ่จ๊ะ
ครับตัวไหนครับผม
โอ้ยโตมักนี่เจ้าของมักสองสองหนึ่งตัดเลนนำตัดเลนสอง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 สามสามแล้วก็สองหนึ่งแล้วก็เพื่อศูนย์สามไว้แน่ก็ดีจ้ะ
อืม อืม อันนี้คือชอบส่วนตัวใช่ไหมเจ๊
แม่นมักส่วนตัวจ้ะ
มักส่วนตัวเนาะ
แม่นค่ะ
อืม แต่พระธุดงค์ก็ให้เน้น เน้นมาแล้วล่ะ
เน้นมาแล้วค่ะ
เน้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาลุ้นกัน
เน้นมาสามตัวตรงเลยค่ะเน้นมา
สามตัวตรงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะให้เจ๊โหน่งนะฮะ วงกลมให้หน่อยนะ
วงกลมเนาะ
เออ
เผื่องบน้อยเราก็เน้นๆไปเลย
เน้นๆไปเลย
ครับผม
แล้ว แล้วใครไปเอาให้ครับผม
รอบนี้ไปเองค่ะ
ตัวเลข โอ้ไปเอาเองเลย
แต่ไม่ได้ถ่ายภาพนะคะ
เอาไปไปเอากับท่านเลยใช่ไหม
ใช่ไปขอเองค่ะ
ท่าน ท่านเขียนให้เลยเหรอครับ หรือว่าไง
พูดเป็นตัวหนังสือให้นะคะ
อืม
แล้วเราก็เลยพยายามอยากจะได้เป็นตัวเลขนั่นแหละเราก็เลยเอ่ยเอ่ยไปว่าแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม
ครับ โอ้
ตอบแค่คำเดียวค่ะแล้วก็ไม่ตอบเลย
ก็คือท่านหลุดออกมาเลย
ใช่แค่คำเดียวแล้วก็ไม่ตอบ
โอ้
ค่ะ
ครับ เอาให้เจโหน่งวงกลมให้หน่อยนะครับ
ได้นะคะวงกลมให้เนาะ
อืมวงกลมให้หน่อยนะฮะ เป็นตัวไหนเอ่ย
ที่หลุดปากเนาะหลุดปากหลุดปากพยักหน้าเนาะ
ครับ
คือตัวนี้เลยแต่ส่วนตัวเราก็ชอบตัวนี้แล้วก็จะมีศูนย์สามเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ
ศูนย์สาม ศูนย์สามนี่มาจากไหนเจ๊
เราสอสอนี่กลัวไปศูนย์ค่ะ
โอ้ เรา เราเขียนกันไม่หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะมีบางท่านเนาะทักมา
เออ
แล้วแต่ชอบแล้วเราไปเสี่ยงดวงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อืม ก็คือเจ๊โหน่งไปสนทนาธรรมกับหลวงปู่เอาง่ายๆนะเนาะ
ค่ะ
ก็คือท่านท่านให้มาคือสสน
ใช่
ใช่ไหม แล้วทีนี้คุยไปคุยมาท่านหลุดเหรอครับ
เราก็อยากได้ให้ เอฟ ซี เนาะ
เออ
<laughs> พอรอบที่แล้วก็ผิดแค่ตัวเดียว
เออ
เราก็เลยบอกว่าประมาณนี้ไหมก็เหมือนแบบหลุดพยักหน้าเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไม่ตอบเราเลยหันหนีค่ะ
ครับ อืม ก็คือเจ๊โหน่งไล่ไปตั้งแต่สี่สี่หนึ่งเลยไปเลยใช่ไหม
ก็ก็เลยคือ ใช่ ก็คือมั่นใจก็คือตัวนี้แหละค่ะ
พอพอถึงสองสองหนึ่งนี่ท่านพยักหน้า
ใช่ประมาณนั้น
แล้วท่านก็หันหน้าหนีไปเลย
ใช่เพราะว่าเราไม่มีเวลาเยอะไงคะ
โอ้ เอา เอฟ ซี แคปไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม
ค่ะ
นี่นะฮะ แนวทางของพระธุดงค์พิจิตรนะครับ
ค่ะ
เอาลงก่อนครับผม
ก่อนค่ะ
คือว่าสมัยก่อนเนี่ย คือพูดใหม่คือใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยท่านคือให้มานี่คือเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จน จนหนีเลยเหรอครับ จนย้ายวัดเลย
แกเอ่อ พระอาจารย์ก็คือย้ายหนีเนาะ
ครับ
เพื่อที่จะอยู่แบบที่สงบหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้ามือก็ล้มด้วย แล้วกลัวไงคะหลายๆเรื่อง
เออ
ดีแล้วที่เราตามเจอค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ตามเจอ ก็ก็อย่างที่ว่าแล้วเนาะมันท่านให้แม่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็ให้เจ๊โหน่งแล้วเป็นคนตามให้บางทีก็คุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าถูกจนย้ายวัดนี่ไม่ธรรมดานะเจ๊โหน่งนะ
ดังค่ะ ถามใครใครก็รู้ค่ะ แต่ขอไม่เอ่ยถึงวัดนะคะ
ฮึ เออครับผม
ถ้าถามคนพิจิตรรู้ค่ะ
อืม
วันนี้คือโค้งสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้ายค่ะ
โค้งสุดท้าย
ขอดูอีกรอบหน่อยค่ะ
เอาขอยกยกอีกรอบนึง
<laughs> ได้
โอ้
นะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เพิ่นว่าโค้งสุดท้ายเด้พี่น้องวันนี้
ครับผม
เน้นให้งบน้อยนะคะ
อืม
แคปไว้เลยนะครับถูกถูกจนย้ายวัดหนี
ใช่ค่ะ
คือที่ดังที่สุดนี่ก็คือว่าสามตัวสามงวดติด
ใช่ค่ะ
สามตัวตรงๆเลยเหรอเจ๊
ใช่ สามตัวตรงๆ ไม่สลับ
อืม
คือบอกมาตัวอักษรยังไงก็คือ ให้มาตรงๆอย่างนั้นเลย แต่คือถ้าใครอยู่ใกล้น่ะ ใกล้วันจะออกอย่างเงี้ย สมมติว่าแต่ก่อนมันจะออกสามโมงใช่ไหมคะ
ครับ
สักบ่ายสองหน่อยๆเที่ยงหน่อยๆก็เขียนไว้หน้ากุฏิแล้วแต่เราไม่มีโอกาสอย่างนั้นนะคะ
อืม
เราอยู่ไกล เราก็ได้แค่นี้เนาะ
ครับ
แต่พยายามเน้นสุดๆแล้วรอบนี้
อันนี้พูดถึงสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วท่านก็หายเงียบไปเลยถึงท่านท่านเพิ่งกลับมา
เงียบไปเลยค่ะ แต่พ่อก็ติดตามอยู่ เราก็เลยได้มาเนาะ
ครับ
แต่มีแต่คนถามว่าอยู่ตรงไหน ผมก็อยู่พิจิตรเหมือนกัน มันเอ่ยไม่ได้นะคะ ขอไว้นะคะ
ครับผมไม่เป็นไรได้ตัวเลขกับเจ๊โหน่งก็ได้เนาะ
แต่เรา เนาะ ใช่ค่ะ
สมมุติว่า เอฟ ซี จะทักหาอย่างนี้ได้เนาะคุยได้เหมือนเดิมเนาะ
โทรได้เบอร์เดิมเลยค่ะเบอร์ที่เคยให้ไปนะคะ
ครับผม อืมก็ถ้าเกิดใครอยากจะทักหาก็ลองทักหาดูได้ท่านก็ดูดวงอะไรด้วยใช่ไหมเจ๊
ดูดวงอยู่ค่ะ
อืมดูดวง
แต่ว่าช่วงนี้เข้าพรรษาเลยไม่ได้ถามดูเรื่องนี้เลยค่ะ
ถ้าอยาก อืม
คือได้แต่ตัวเลขมาเรามีเวลาหน่อยเดียวอะค่ะ
ครับ
ต้องโทรหาเจ๊หนูส่วนตัวแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะโทรได้ค่ะ
มีเบอร์โทรไหมล่ะนะ
เบอร์โทรแจกไปแล้วนะคะ
เอาอีก
แจกอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ
ได้
ครับ
อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ครับ
สามศูนย์เจ็ดค่ะ ห้าศูนย์สามเจ็ดค่ะ
อืมครับผมพระธุดงค์พิจิตรนะครับ
โทรเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เบอร์เจ๊โหน่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาไหนขอดูอีกรอบนะครับขอดูอีกรอบหน่อย
นี่ค่ะ
ท้ายคลิปละให้ เอฟ ซี ได้แคปไว้นะครับ ซีแคปไว้เลยนะครับผม
ค่ะ
พระธุดงค์พิจิตรนะครับ
ไว้ ไว้เป็นแนวทางนะคะ
ครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่ะขอบคุณเจ๊โหน่งครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ